บ้านบ้านทุกหลังจะมีพระภูมิหรือเจ้าที่ดูแลทุกหลังไหมครับ
ไม่มีฮะ บางบางบ้านก็ไม่มีพระภูมิอยู่ สามถึงหกกิโลทุ องค์เดียวนั่นแหละ
อ๋อดูแล
อืมถ้ามีถ้ามีคนน้อยนะถ้ามีคนทำบุญน้อย
ครับ
เป็นภูมิน้อยไง มันก็ดูแลเยอะหน่อย ใช่ไหม <laughs> ถ้ามีหลายองค์ก็แบ่งๆกันหน่อยอะไรประมาณนั้นแหละ เขามีวิมานเขาอยู่แล้ว ห่างจากพื้นดินหน่อยหนึ่ง วิมานเขาย้ายไปได้ย้ายไปย้ายมา ภูมิเทวดา
ครับ
แล้วก็อากาศเทวดาหัวแหลมๆนะทุก
อ๋อ
ที่เขา เห็นไหมหัวแหลมๆสูง
ครับ
นั่นน่ะ นั่นอากาศเทวดา พวกนี้ชอบไป บอกเออเนี่ยทำบุญโน่นทำบุญนี่อะไรประมาณเนี้ย
<laughs>
แล้วก็ลูกเทวดาอยู่บนต้นไม้
ครับ
พวกนี้บุญน้อย
บุญน้อย
บุญไม่มาก
อืม
ความสว่างไม่มาก
อืม
บางองค์นะพูดถึง เลยไปหน่อยก็เดาดึงยาวมาโน่นละไปถึงโน่นละ
ครับ
พิสูจน์ได้นะ
อืม แต่ภูมิเหล่านี้เนี่ยครับหลวงตาที่หลวงตาบอกว่าบุญน้อยแต่ถ้าเกิดว่าเราไปสวดมนต์บริเวณที่เขาอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย
สว่างฮะ เขาเป็นดูดูแลเรา
อืม
ใช้ได้ด้วยนะตุ
ใช้เขาไปได้ด้วย
ใช้ได้เป็นบางอย่างนะฮะ
ครับ
ต้องบอกเขานะฮะ เนี่ยอย่างเนี้ยต้องบอกเขานะ
ครับ
อย่าให้มีอันตราย
อ๋อ
อย่าให้ใครมาฆ่าเป็ดอะไรประมาณเนี้ย
<laughs> อ๋อ
ใช่ไหมก็ต้องบอกเขา
อืม
มาดูแลเป็ดให้หน่อยอะไรเนี่ย
ครับ อย่าง อากาศเทวดาเมื่อกี้ที่หลวงตาบอก ถ้าเกิด
วิมานก็ล่องลอยไปตาม ไปเรื่อยๆ
ถ้าเกิดเขามีกำลังมากหลวงตาบอกว่าเขาก็สามารถไป ชวนให้คนมาทำบุญนู่นนี่นั่นได้ระยะไกลขึ้น
ได้ ฮะ
ใช่ไหมครับ
เข้าไปได้ไม่ไกล
ไปได้ไม่ไกล
ใช่ ไม่เกินสิบกิโลหรอก
อืม อ๋อ
คือจาตมเนี่ยถ้าจะไปใกล้เนี่ย
ครับ
เราต้องน้อมเอาบุญเอาแสงสว่างคือไปที่เขาอย่างเราจะสวดเนี่ย เขาก็จะมาถ้าเขาจะมานะเขามาตามแสงนะ
อ๋อครับ
เวลาสวดเสร็จเนี่ยเขาก็กลับไป ยกเว้นข้างบน ภูมิข้างบน ดาวดึงส์ขึ้นไปเนี่ยไม่ต้อง บางทีเขาไม่ได้ลงมาด้วย
ครับ
ถ้าอยู่วิมานก็เขาน้อมลงมา
อ้าว
ความสว่างจากโลกไปก็ไปถึงเขามันเป็นสายใยตัว
เป็นสายใย
ใช่
ครับ